สวัสดีค่ะ พี่ศิสอนสร้างความสุขมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ศิจะมาพูดเรื่องวีซ่านะคะ ประเภทของวีซ่าออสเตรเลียนะคะ มีกี่ประเภท มีสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ วีซ่าชั่วคราวค่ะ ประเภทที่สอง วีซ่าถาวรค่ะ วีซ่าถาวรเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะ วีซ่าถาวรนะคะก็คือวีซ่าที่มีครอบครัวอยู่ที่เนี่ยค่ะวีซ่า Family วีซ่าครอบครัวนะคะ แล้วก็วีซ่าทำงานนะคะ แล้วก็วีซ่าธุรกิจนะคะ วีซ่าถาวรก็คือวีซ่าประเภทที่ Family ก็มีครอบครัวนะคะ ก็คือวีซ่าที่คนที่มีแฟนอยู่ที่นี่นะคะ จดทะเบียนเป็นวีซ่า partner หรือวีซ่าแต่งงานกันนะคะ แล้วก็คนที่แต่งงานหรือเป็น partner อยู่ที่ประเทศนี้นะคะ เมื่อมีอายุครบอยู่ออสเตรเลียครบ สี่ ปี วีซ่าได้ partner สอง ปีนะคะ ครบตามกำหนดนะคะ ก็จะสามารถสอบ citizen ได้นะคะ ก็คือสอบเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียได้นะคะ อันนี้คือวีซ่าถาวรนะคะ ส่วนวีซ่าทำงานหรือวีซ่าธุรกิจเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีการทำคนที่มีธุรกิจอยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำเป็นวีซ่าธุรกิจและวีซ่าทำงานค่ะ อันนี้เราจะไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวพี่ศิจะไปพูดถึงวีซ่าชั่วคราวนะคะ วีซ่าชั่วคราวเนี่ยมี ห้า ประเภทนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ วีซ่าชั่วคราวนะคะ วีซ่าที่หนึ่งคือวีซ่าท่องเที่ยวค่ะ เป็นวีซ่า subclass หกร้อยนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ท่านใดสามารถทำได้ถ้าจะมาเที่ยวประเทศออสเตรเลียนะคะทำมาได้เลยค่ะ ไปโดยไปยื่นที่ตอนนี้น่าจะเป็นยื่นออนไลน์นะคะ ที่ที่เอมบาซีหรือว่าเข้าไปยื่นออนไลน์เลยค่ะ ในในเว็บไซต์ของการยื่นสมัครยื่นวีซ่าค่ะนะคะ แล้วก็สองนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวและทำงานค่ะ ก็คือ work and holiday นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น subclass สี่หกสอง นะคะ ตรงนี้ก็มาเที่ยวด้วยทำงานได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีระยะเวลา พี่ศิไม่แน่ใจว่าจะหนึ่งปีหรือเปล่านะคะ แล้วคุณสมบัติเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะคะ วันนี้เอาประเภทไปก่อนนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ คือ วีซ่าขอผ่านเข้าออกประเทศนะคะ ตรงนี้ก็คือวีซ่าที่จะสมมุติว่าเราจะไปนิวซีแลนด์หรือจะไปประเทศอังกฤษ หรือว่าจะไปต่อที่ประเทศอื่นนะคะ เหมือนกับขอวีซ่ามาที่นี่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปต่อที่ประเทศอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวีซ่าขอผ่านเข้าออกประเทศนะคะ แล้วก็วีซ่าที่สี่นะคะก็คือวีซ่านักเรียนนะคะ วีซ่า student visa นั่นเองนะคะ subclass ห้าร้อยนะคะ แล้วก็วีซ่าห้านะคะก็คือวีซ่าทำงานชั่วคราวนะคะ วีซ่าทำงานชั่วคราวอย่างเช่นวีซ่าสี่ร้อย subclass สี่ร้อย ที่พี่ศิเคยพูดไปนะคะ ที่ทำงาน สาม เดือนหรือ หก เดือนนั่นเองค่ะ เป็นวีซ่าทำงานชั่วคราวค่ะ ตรงนี้แต่ละวีซ่าเขาก็จะมีข้อเขาเรียกว่าอะไรกฎข้อบังคับแต่ละอย่างไปนะคะ อันนี้พี่ศิวันนี้มาพูดให้ฟังว่าวีซ่าประเทศออสเตรเลียมีสองประเภทนะคะ ก็คือวีซ่าชั่วคราวแล้วก็วีซ่าถาวรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะขอลงรายละเอียดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ศิมาต่อคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ